สวัสดีค่ะ กลุ่มนี้ชื่อหมู่อะไรคะหมู่เหยี่ยวทำอะไรอยู่คะ
ต้มข้าวครับ
ต้มข้าว
จุดไฟครับจุดไฟครับ
ก่อไฟ อันนี้นะคะเรียนรู้วิถีคนป่านะคะ ซึ่งหน้าตาก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าฝีมือไม่รู้ได้หรือเปล่า ดูกลุ่มนี้นะคะกลุ่มแก้มบุ๋มมีครูแขเป็นโค้ชนะคะในการหุงข้าว จากหม้อข้าวขาวๆนี่กลับไปคุณแม่จะด่าไหม ของใครแก้มบุ๋ม มีความเครียดนะคะกลัวหม้อไหม้ มาดูนะคะ กลุ่มนี้นะคะ
สำเร็จครับหม้อไหม้ครับ
สำเร็จไหมคะสุกไหม
ได้มาอร่อย
ชิมได้ไหมชิมยังฝันชิมยัง เดี๋ยวต้องรอดู 15 นาทีหลังจากที่ดวงจันทร์ชิมไปนะเราถึงจะ
สุกแล้วครู
สุกแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยด้วย
เป็นอะไรคะขาเป็นอะไรคะ เรามาดูนะคะนี่ เป็นอะไรคะเมื่อกี้
ร้อน มาอ่ะเร็ว
โอ้อันนี้หม้อใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ไหนขอดูหน้าตากลุ่มนี้หน่อยมีใครบ้างเอ่ย เปิดให้ดูได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ว้าวนะคะนี่นะคะ ชิมดูดิ ใช้ได้ไหมคะ ไหนดูข้าวหน่อยใกล้ๆอันนี้เขาเรียกว่าบายอะไรนะ
บายกระดัง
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 อร่อยมาก